พลิกมาเข้าทางอีกทีหนึ่งสุภโชคเปิดเข้าไปเอาแล้วจังหวะพักบอลลูกนี้แล้วยากหรือเปล่าครับโอ้โหเสี่ยงมาแล้วศุภชัยเข้าซ้ายซัดมาโอ้
โอ้โห
โหหนึ่งศูนย์ครับนี่แหละครับความผิดพลาดครั้งเดียวเสร็จทางบุรีรัมย์เลยครับ
โอ้ศุภชัย ใจเด็ดครับซัดด้วยซ้ายลูกนี้บอลแสกหน้าไปเลยครับโอ้โหแล้วดูท่าเต้นเนี่ยโอ้โหหรือว่าลิซ่าแบ็คพิงค์หรือเปล่าครับ
ครับ
ดูจังหวะยกมาตรงนี้ครับ เก็บตกได้ครับ สุภโชคสารชาติแล้วเปิดมาเนี่ยจะเอาพักบอลเล่นตรงนี้เนี่ยกลายเป็นโอ้โหไปตั้งให้กับโอชาแล้วพยายามจะยิงมาอีกทีเนี่ยเอเลเดอร์ล็อกเนี่ย บล็อกไว้ได้ก่อนจังหวะแรกนะครับแล้วสุดท้ายศุภชัย ใจเด็ดยังไวที่มาเอาบอลได้ดูครับโอ้โหจับตรงนี้แล้วกลายไปตั้งให้แล้วยิงติดบล็อกแล้วซ้ายตรงนี้นี่โอ้โห คือตรงตัวนะครับแต่ยิงดีมากเพราะบอลเนี่ยแสกหน้า รู้ศรีสุภาเข้าไปเลยครับ
Wow.